กรณีของ ADVANC Info Service นะครับหรือว่า ADVANC กับกรณีล่าสุดนะครับมาจากการแจ้งข้อมูลผ่านตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย เรื่องความคืบหน้าข้อพิพาทส่วนแบ่งรายได้ค่าเช่าระบบสื่อสัญญาณ ด้วยบริษัท ADVANC Info Service จำกัดมหาชนนะครับก็แจ้งความคืบหน้าเกี่ยวกับกรณีดังกล่าวนะครับซึ่งถือว่าเป็นข้อพิพาทระหว่างทาง ADVANC กับบริษัทโทรคมนาคมแห่งชาติจำกัดมหาชนหรือว่า NT ซึ่งได้มีการยื่นคำเสนอข้อพิพาทต่อสถาบันอนุญาโตตุลาการเมื่อวันที่ 12 มกราคม 2561 เรียกร้องให้ทาง ADVANC นั้นชำระเงินส่วนแบ่งรายได้เพิ่มเติมจากรายได้ค่าเช่าระบบสื่อสัญญาณเชื่อมโยงก็คือระบบ Transmission นะครับตั้งแต่เดือนตุลาคมปี 55 มาจนถึงเดือนกันยายนปี 58 เป็นจำนวน 1,122 ล้านบาทพร้อมดอกเบี้ยผิดนัดชำระเนื่องจาก NT นั้นเห็นว่าบริษัทจะต้องเรียกเก็บค่าเช่าตามอัตราที่ NT กำหนดซึ่งสูงกว่าอัตราที่ทาง ADVANC เองใช้เรียกเก็บจากผู้เช่าจริงนะครับ ในวันที่ 19 ธันวาคมก็คือเมื่อวานนี้เนี่ยล่าสุดนะครับทางคณะอนุญาโตตุลาการได้มีคำชี้ขาด ให้ยกคำเสนอข้อพิพาทของ NT ซึ่งไม่อาจรับฟังได้ว่าบริษัทผิดสัญญาตามที่ NT กล่าวอ้างอย่างไรก็ตามครับ NT มีสิทธิ์ขอเพิกถอนคำชี้ขาดต่อศาลปกครองกลางนะครับภายใน 90 วันเช่นนั้นคดีจึงยังไม่เป็นที่สิ้นสุดซึ่งหากมีความคืบหน้าอย่างไรทาง ADVANC ก็จะมีการแจ้งให้ทราบโดยทั่วกันต่อไปนะครับก็ถือว่าในชั้นของอนุญาโตตุลาการ
ครับ
นะฝั่งของ ADVANC ก็ได้รับประโยชน์ไป
ได้รับประโยชน์นะครับ
นะฮะเนื่องจากว่าอนุญาโตเนี่ย นะฮะมองว่าเหตุผลที่ทาง NT กล่าวอ้างมานั้นเนี่ยนะฮะมันฟังไม่ขึ้น
ครับนะฮะอันนี้ก็จะถือว่ายกแรกเนี่ย ดูแล้วตอนนี้ ADVANC ได้เปรียบที่จะไม่ต้องจ่าย 1,122 ล้านบาทตรงนี้นั่นเองนะครับ
ก็ถือว่าเป็นข่าวดีนะครับใน
ครับ
เชิงของ sentiment ส่วนที่ว่า NT จะต้องยกเรื่องต่อไปที่ศาลปกครองเพื่อให้ มีการ เพิกถอนคำชี้ขาดของอนุญาโตหรือไม่อย่างไรนั้นเนี่ยก็คงต้องติดตามกันต่อไปแต่โดยหลักการแล้วก็ควรจะเป็นเช่นนั้น
ครับ อืม
และก็โดยเฉพาะว่า NT เองเนี่ยก็ถือว่าเป็นหน่วยงาน
ครับ
รัฐวิสาหกิจ
อ่า
ถ้าไม่ดำเนินการ
เออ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 
ถ้าไม่ดำเนินการมันอาจจะเข้าข่ายนะครับทำให้รัฐเกิดความเสียหายได้นะครับแต่เรื่องนี้มันก็ว่ากันไปตามพยานหลักฐาน
ครับ อ่าใช่
นะครับเพราะ ADVANC เองเขาก็ยืนยันในส่วนของเงื่อนไขข้อตกลงค่าเช่า
อืม
นะครับส่วน NT เองก็ไปอ้างอีกตัวเลขหนึ่ง
อ่าใช่ครับ
มันก็เลยเป็นที่มาของข้อพิพาทตรงนี้นะครับแต่ถือว่าเป็น sentiment นะฮะเชิงบวกแล้วก็ดูจากราคาหุ้น ADVANC เองเนี่ยก็ถือว่าตอบรับนะครับตั้งแต่เมื่อวานนี้มาเช้านี้เนี่ยจริงๆก็ขยับขึ้นไปอีกบาทหนึ่งนะครับแต่ขณะนี้ก็ย่อลงมาเสมอตัวอยู่ที่186 บาท